โกงกันนะครับ โกง ก็ สมมติเราสร้างที่ enchant ก็ สร้างเลย ก็เอาหมู่บ้าน NPC แล้วกัน อันนี้คือสีหมู่บ้าน NPC นะครับ999หมู่บ้าน NPC โดยเฉพาะ ก็อันนี้ยังมีสองหลังติด ซ้ายกับ บ้าน มีปูนกับไม้นะครับ ก็ ถ้าปูนกับไม้พอแล้ว Impossible เป็นไปไม่ได้ นี่ครับ นะครับ ก็ ไม่อยากให้หมู่บ้าน NPC ไฟไหม้ก็คือ อันนี้ ปิด ข้างๆนี้ด้วย อันนี้ ก็ เข้าเรื่องกันเลย ก็ อาจจะกระตุกนิดๆหน่อยๆเดี๋ยว ก็พรุ่งนี้หรือวันรืนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแล้ว นะครับ ก็ นะครับ ไปที่กรง ครับ เนี่ยก็วางตามแนวนี้เลย ถ้ายิ่งได้เยอะยิ่งดีครับ ก็อย่าวางปิดตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวเราจะเก็บของไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราทำ ก็เก็บของเอนชานนะครับ ก็ เดี๋ยวเราครับของแล้วเราโยนลงไปน้ำเยอะเดี๋ยวจะพาไปครับ
จะหลีกไม่เป็นไรนะ รีบไปก่อน จำไว้นะ โอ้ย
ก็ เดี๋ยวโอ้แต่มันยังขุดเร็วหน่อยๆก็ เอาของนี้ เดี๋ยว ก็ ได้ง่ายๆ What the fuck say ดิ้ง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 
มีอะไรโอแบนนอนกระสุนหมดหรือไง
What the fuck say ดิ้ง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 
ฉันจะเอากระสุนในปืนออก
What the fuck say
หมดแล้วนะเยีย เข้ากัน
ครับมันจะสิ้นสุดแค่นี้ เดี๋ยวเราเยอะ
รับรองเขาทำแน่
ก็เดี๋ยว นะครับไปมาที่สุดพอดี ก็แล้วก็เอาดีไปกบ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  กบ กบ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  ก็ภาคนี้ก็ไปนรกได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอา มาสอนวิธี เปลี่ยนชื่อไอเทมนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาบันได มีโอ้เสียบันไดเยอะมาก อืด ครับ โอ้เสียงเฟี้ยว ก็ อยากรู้ใช่ไหมว่ามาทำไม ก็คลิปทำให้ง่ายมาก ครับ จะได้ออกไปอย่างนี้แล้วจะไหลไป ครับ
นับสามแล้ว
ได้แบบรัวๆครับ นะ
โอเค
ก็เก็บมันจะไม่ได้นะครับ ครับ ก็สมมติถ้าเราเก็บ ปุ๊บ เดี๋ยวไม่มี สมมติว่าเรา เก็บเอ๊ะ ปุ๊บ แบบ ไปดูดิเราไปดูกันว่ามันจะไหลมาไหมครับมันจะไหลมา
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
ก็ ไปเครื่องนึงที่ทำให้เราไม่ต้อง เอาไป นู่นไปนี่เก็บเข้าตัว เสร็จแล้วก็ เก็บทีเดียวมันจะได้ง่ายๆ ก็ วันนี้เราจะมา ใช้พวกเสื้ออะไรอย่างงี้ ก็ สมมติว่าเลเวลหนึ่งจะมีแค่ เลเวล1เลเวล2เอง ก็มันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็
ฉัน
มา ฝึกรับแล้ว หมวก อุ้ย โอ้ไฟโปรเทคโอ้ ไฟโปรเทคชั่น อันเบรกกิ้งเอามาทำไม เก็บแมว ก็ ดี ไปดาบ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  เนี่ยโซถ้าอันนี้ได้อันเบรกกิ้งก็จะดีมากเลย ก็อันนี้ ทำไฟ คืออะไรอ่ะอะไร ห้านะ ก็ เอามาเถอะ เก็บ มันคืออะไรไม่เอา เอาแค่3เอง เอามา เห็นมาหลายรอบแล้ว มันเบรกกิ้งมาทำไมล่ะเฮ้ย อ๋อ โอ้ยมาแล้วเหงาอ่ะ
ดูแลองค์หญิงด้วย
แล้วไปเร็ว โอ้ยไฟอะไรจะได้
ร้อย
ช่องล่างนี่ ใครรู้บ้าง คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ว่าไว้ทำอะไร ไปที่ขุดดีกว่าตอนนี้ที่ขุดละ เนี่ยไอเบกกิ้ง ไอเบกกิ้งเนี่ยทำให้ตีเลย
ไม่สนแต่ท้องอย่างเดียวเองเหรอ ชีวิตมีอะไรมากกว่าเงิน
ก็
สักวันนายคงรู้
ผมไม่สามารถ
เกิดอะไรขึ้น
ทำคลิปเกิน15 นาทีได้เพราะ
ฆ่าเขาก็นาย
เมื่อกี้ผมลองแล้วมันจะไม่ได้นะ
ได้ไง ทำนี้ได้ไงฉันก็ยิงเขา
นี่นะ
ไม่เอาบอกความจริงมาดีกว่า มันเหลือเชื่อเลยในพลาดสังหารฉันเหลือกระสุนนัดเดียวเขาเหลือเป็นตับฉันออกมาเขาหลอกฉันว่าเหลือแค่นัดเดียว
แล้วก็ใครยังไม่รู้วิธีปรับ game mode นะครับ ก็ ทำนี้
ตกลงว่าไง
สลับ 11 ถึง เฮ้ย 10 มั้ง 10 ด้วยมั้ง
ในสมัยรบ
10ถึง 12
ทหารอาจต้องฝืนคำสั่ง
12.1 นะครับ ก็ถึงจะปรับ game mode ได้
ฉันอยู่ได้
ไม่แน่ 11 เอ้ย 10 ก็ไม่ได้ครับ
ฉันยืนได้ยัง
ก็กดไปที่ลูกดินสอ แล้วก็อันนี้ นะครับปรับเป็น game mode ก็อันนี้
แค่คำพูดฉัน แย่งแก๊งฉันแล้วยังแย่งคำพูดฉันอีกเหลือเชื่อเลยว่ะเฮ้ย
นะครับ ปรับเลย ก็ลองไปเก็บ
ไม่ต้องไม่ต้อง
นะครับ โอ้
อยู่ตรงนี้เถอะ นี่ไม่ใช่ปัญหาไม่ เราก็อยู่ด้วยกันเราคู่หูกัน
ก็ เราไปลองตี NPC กัน ไป ไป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  มันจะดีไหมเนี่ย ดาบได้รับ enchant มา
องค์หญิงออกไปสู้นะ
โอ้อันนี้
ไม่ต้องห่วงองค์หญิง ข้าขอกุญแจ
โอ้ทีเดียวโอ้โห
ช่วยดูองค์หญิงให้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าหวน เฮ้ยเฮ้ย ไป ลงก่อน อย่า นายจะทำอะไร
ตีแรงจริง ขอให้หมูแต่ทีเดียว
อะไร
โอ้
ที่
แรงจริง
เราเก็บพวกมันได้ เราเก็บพวกมันได้
นี่คืออะไร
ปืน
มันคืออะไร
นายจะได้หนุ่มเซี่ยงไฮ้ขนาดแท้
โอ้ยอันนี้
ดีใจที่ได้พบนาย
กระเด็นกระเด็นกับ นี่คือหายไปไหนรอบๆเลย ก็อาจจะเป็นบั๊กและ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe หรือกดติดตามกัน ด้วยนะครับ
ให้งับ
ไปละ บ๊ายบาย
พร้อมกัน
จ๋อม ไปไหนเนี่ย โอ้บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย